กวนสอบถามพี่บีค่ะ คนที่เสียชีวิตจากโควิดเป็นการเสียชีวิตก่อนอายุขัยไหมคะ คุณพ่อเนี่ยเพิ่งเสียจากโควิดไปประมาณหนึ่งปีแล้วยังทำใจไม่ได้ คิดวนเวียนว่าเราน่าจะช่วยท่านได้ และเวลาทำบุญนะครับ เจาะจงชื่อท่านตลอด ท่านจะได้รับไหมคะ ขอพี่บีชี้แนะแนวทางต่อไปหน่อยค่ะ
นี่ก็ยาวอีกแล้วเนาะ
อืม
กี่ประเด็นเนี่ย
อ่า
หลายประเด็นนะครับนี่
ก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะ
เสียใจอ่าครับผม
เสียใจด้วยครับ
การพลัดพรากสูญเสียความตายมันไม่มีใครอยากให้เกิดอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
เออแต่ว่าอ่ะเอางี้เราลองตัดข้อความออกดูว่า
อืม
คนที่เสียชีวิตจบเลยไม่มีคำว่าโควิดนะ
ครับ อืม
ไม่ว่าคุณจะเสียชีวิตจากอะไรก็ตาม
อืม
อืม
อย่างนี้เนาะเมื่อวานก็มีเอ่อท่านผู้หญิงท่านหนึ่งมาก็พูดเรื่องเอ่อสามีท่านเสียด้วยอุบัติเหตุ
อ๋
ครับ
แบบรุนแรงอย่างเงี้ยก็มีนั่นก็คือเสียชีวิตถูกไหม
อ ครับ อืม
อืม
โควิดก็เสียชีวิตถูกไหม
ครับ
อืม
ฆ่าตัวตายก็เสียชีวิตถูกไหม
อืม
โรคภัยไข้เจ็บก็เสียชีวิตถูกไหม
ครับ
ไม่ว่าคุณจะเสียด้วยอะไรก็ตามก็คือเสียชีวิตถูกไหม
ครับ
เสียรูปแบบไหนมีหมด
อ่ะ
เสีย
เสียชีวิตเท่ากับเสียชีวิต
จบจบก็กับเสียชีวิต
ใช่มันคือเสียชีวิตหมดถามว่าคนเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยไม่ได้กลัวนะแต่หมายถึงว่าอืมเรามีทางที่จะล่วงรู้ได้ไหมว่ามันถึงเวลาไม่ถึงเวลาไปอยู่ที่ไหนติดอยู่ตรงไหน
ครับ อืม
ดีหรือไม่ดี
ไม่มีทาง
เออ
ไม่มีทาง
คือสามารถหาคำตอบได้นะแต่หาไปเลยทั้งชีวิต
อืม
ก็ไม่เจอ
มันจะไม่จบ
ครับ
อย่างนี้เนาะเอาเป็นว่าสิ่งที่เราควรจะวางใจในปัจจุบันได้คือรู้ว่าการสูญเสียได้เกิดขึ้นแล้ว
อืม
ก็ยอมรับสิ่งสิ่งนั้นเพราะมันเกิดขึ้นแล้วคือมันเป็นไปไม่ได้ที่จะแบบเสกเปี้ยงแล้วฟื้นขึ้นมา
ครับ อืม แก้ไขอดีตไม่ได้แน่นอน
ถูกไหม อ่าถึงต่อให้เวลาคนมาถามแล้วผมบอกนะ
ครับ
อย่างอย่างมากคือเขาก็ได้ความสบายใจว่าอ๋อโอเครู้แล้วว่าไปดีอย่างเงี้ยสมมติเป็นต้นนะ
อืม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 
แล้วยังไงต่ออ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ให้ผมบอกหรือไม่บอกก็ตามเขาก็ไม่ฟื้นคืนอยู่แล้ว
อ่ะใช่
ใช่
นะ
อ่าสัจธรรมที่แท้จริง
มัน ใช่เอาเป็นว่าเสียแล้วคือเสียแล้ว
ฮะ
เราจะไปมันไม่มีใครในในโลกนี้มันไปล่วงรู้แบบขนาดนั้นหรอกแล้วสมมติสมมติมาถามผมเงี้ยแล้วผมบอกว่าอ๋อก่อนวัยอันควรอ้าว
แล้วไงต่อ
เออแล้วไงหรือบอกอ๋อเป็นไปตามวาระแล้วยังไงต่อ
อืม
อืม
ใช่ไหมเอาเป็นว่าอยากให้เข้าใจในสัจจะความเป็นจริงจริงก็คือว่าเสียแล้วคือเสียแล้ว
อืม
อ่า
ครับ
แล้วก็บอกว่าทำใจไม่ได้ก็ก็ทำใจไม่ได้ก็ไม่ได้ครับไม่เป็นไรคือทำไปเรื่อยๆค่อยๆเข้าใจมัน
ยังคิดวนเวียนอยู่ ยอมรับมัน
ค่อยๆ
เออ
อืมอืมอืม
ค่อยๆครับ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกคือบางทีแบบบุพการีเนาะ
ครับ
อืม
คือมันจะบอกไม่เสียใจเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับความเสียใจที่เกิดขึ้น
อืม
แต่ว่าต้องเข้าใจและเผชิญหน้ามันนะอืมต้องเข้าใจว่าการสูญเสียเกิดขึ้นแล้วเห็นไหมเนี่ยคุณพ่อกำลังสอนสัจธรรมให้เห็นว่ามันเกิดขึ้นได้ตลอด
อืม อืม
อ่าแล้วก็เกิดเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหม
ครับ
อืมอย่างครั้งก่อนก็ได้คุยกับแขกผู้มีเกียรติท่านหนึ่งใช่ไหมที่สูญเสียน้องสาว
อืมอืม อ่าครับ
อืม
จะไปรู้ได้ไงมันเสียตอนไหนอ่ะ
ใช่ใช่
เออแล้วบอกว่านั่นคือเขาไม่เป็นไปตามวาระรู้ได้ไงอ่ะ
หรือเปล่าเออ
อืม
ก็ไม่รู้ใช่ไหมเอาเป็นว่าเกิดขึ้นแล้ว
ไม่มีทางรู้ได้
มันไอ้เนี่ยตรงนี้เราทุกข์ด้วยความคิดอะไรไหมเขาบอกว่าคิดวนเวียนแล้วว่าเราน่าจะช่วยท่านได้
ครับ
อา
เนี่ยเนาะ
ครับ
ก็คิดวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยแหละ
งี้ อย่างงี้เรามองเป็นหน้าที่ได้ไหมครับว่า ผู้ที่เสียชีวิตก็มีหน้าที่ที่จะไปต่อในทางของตัวเองเนาะ ส่วนคนที่
อ่า อยู่ต่อก็มี
มีชีวิตอยู่
มีชีวิตต่อก็มีหน้าที่ที่จะต้องใช้ชีวิตต่อไปเนาะ
หน้าที่นะ
ครับ
อืมอืมต้องบอกว่าคนละหน้าที่กันเนาะอืม
อืม
ครับ
ก็พยายามค่อยๆทำความเข้าใจแล้วกัน
ครับ
เออคือไม่ไม่ได้ cheer up ว่าต้องคิดบวกต้องแบบหยุดเสียใจไม่ cheer up ว่าให้เสียใจ
อืม
เชียร์ cheer up ว่าให้ให้เข้าใจแล้วก็แล้วค่อยๆเรียนรู้มันไป
แล้วยอมรับมัน อืม
อ่าวันนี้เราเสียใจมากก็โอเคเสียใจมาก
ครับ
อืม
เราคิดว่าพรุ่งนี้เสียใจน้อยก็เสียใจน้อยวันรุ่งขึ้นเสียใจเยอะอีกก็เสียใจเยอะเออแต่เข้าใจแล้วกันอย่าอย่าไม่เข้าใจคือคนไม่เข้าใจเช่นแบบว่าไม่พ่อฉันยังไม่ตาย
อืมๆ ทำไม ทำไมหา
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหตุผล หาที่มาที่ไป
ทำไมเขาต้องตายด้วย
เออ
มันยังไม่ใช่วัยเขา
ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริง
อย่างเงี้ย
เออ
อ่ะพอเราเรามีความทุกข์เราก็จะมีทางเลือกไม่กี่ไม่กี่ทางนะ
เออ
ครับ
หนึ่งก็คือกอดเอาไว้
อืม
ใช่ไหมกอดเอาไว้เอออย่างเช่นสมมุติคุณพ่อเสียโอ้พ่อฉันเสียพ่อฉันเสียเศร้าเสียใจ
อืมเก็บมันเอาไว้ อืม อืมๆ
อย่างเงี้ยเนาะ
จมอยู่กับมัน
เออใช่หรืออันนึงก็ถีบทิ้งไปเลยบอกไม่พ่อฉันยังมีชีวิตอยู่
อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนคนเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็เหมือนกัน
า ครับ อืม ๆ ๆ
อืม
เวลาเขาบอกว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอย่างเงี้ยคนที่กอดไว้ก็จะแบบตายตายแน่นอนตายแน่ๆอย่าง
ตายแน่
ตายแน่
เงี้ยมันตายชีวิตมันเศร้าจะ
ๆ
ๆ จบแล้ว
อยู่ยังไงมันหมดแล้วชีวิตอย่างเงี้ย
เออๆ
นี่คือกอดเอาไว้
ครับ
อีกคนนึงก็ถีบทิ้งไปเลยไม่ฉันต้องหาย
อา
เฮ้ยฉันเป็นคนทำบุญเยอะฉันต้องหายอย่างเงี้ย
ยังแข็งแรงอยู่
เออ
อา ยังเชื่อแบบนั้นอยู่
แล้วตายขึ้นมายุ่งเลยใช่ไหมเพราะนั้นเราไม่ควรจะโอบรัดเอาไว้แล้วก็ไม่ควรจะปฏิเสธมันเรามีหน้าที่เรียนรู้เข้าใจมันมากกว่าว่าโอเคฉันเป็นฉันก็รักษา
<chuckles> ครับ อืม ครับ
แล้วก็ว่ากันไปนะไม่ควรจะโอบแล้วไม่ควรจะถีบมันทิ้ง
อยู่กับมันไปให้ได้
ใช่นี่ก็เหมือนการการสูญเสียเกิดขึ้นก็ไม่ต้องโอบกอดเอาไว้แค่รู้กับมันอยู่กับมันให้ได้เข้าใจมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องปฏิเสธด้วย
อืม ครับ อืม
ไม่จำเป็นต้องลืมด้วยอืมก็รู้ไป
อืม ๆ
อีกอันหนึ่งนะบอกว่า
<chuckles> ทำบุญเจาะจงชื่อท่านตลอด
เจาะจงได้
ท่านจะได้รับไหมคะ
อ่าเราพูดกันในแง่ของสัจธรรมก่อนนะ
อา ครับ
ในความเป็นจริงแบบไม่โลกสวยก็คือว่าทำบุญเจาะจงชื่อได้ไหมได้
อืม
ก็ได้ก็เจาะจงก็ได้ไม่เจาะจงได้ไหมก็ได้
ครับ ได้หมด
ก็ได้
อ่า
อืม
ก็จะรู้ท่านจะรู้ไหมก็อีกเรื่องนึง
อืม
อืมบุญต้องเกิดจากบุญใครทำใครได้ก่อน
อืมครับ
เราทำบุญเราก็ได้บุญเราไม่สามารถออสโมซิสกันได้
อืม
กระจายแบ่งให้คนนู้นคนนี้
แบ่งมานี่แตะแตะมาขนาดนี้ยังไม่ได้บุญเท่าพี่บีเลยนะเนี่ย
อ่า
<laughs>
<laughs>
อ่าสิ่งที่เราทำได้คือเราทำอะไรดีๆเราเกิดความสบายใจต้องมีสบายใจก่อนพอสบายใจปั๊บเกิดบุญ
ครับ อืม
อ่ะ
อ่ารู้สึกผ่องใสรู้สึกสบายวันนี้สบายมากเลย
ครับ
อยากจะแบบ ส่งต่อความรู้สึกดีๆอ่ะ
เผื่อแผ่แบ่งปัน
อ่าอย่างคนมีชีวิตอยู่ก็เดินไปบอกใช่ไหมเดินบอกเออไปทำบุญ
อ่ะ
เออ
มานะทำบุญกฐินสามสิบ สามสิบ สามสิบตุลา
สิบ สามสิบตุลา
เออสามสิบวัด
โอ
ครับ
อ่าสามสิบปีวัดพระบาทน้ำพุ
้ บุญใหญ่
โอ้ เยอะมาก
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังบอกอยู่เนี่ย
บุญใหญ่ขนาดนี้อืม
สมมติบอกบุญไปอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะมีคนฟังแล้วเฮ้ยรำคาญหรือฟังแล้วก็แบบโอ้ดีจังเลย
อา เออ
ดีจังเลยได้ทำบุญเนี่ยเพราะฉะนั้น
ครับ
ครับ
เลือกเองคนคนฟังเนี่ยเลือกเองว่าฟังแล้วจะรู้สึกดีรู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกเฉยๆ
อ๋อ
ถ้าเขาฟังแล้วรู้สึกดีแสดงว่าเขาสร้างบุญคือสร้างความสบายใจ
อืม
ด้วยตัวเขาเองขึ้นมา
อืม
เออ
เขาทำบุญด้วยตัวเขาเอง
จากเรื่องนี้
ก็คือยินดีไปกับ
จากเรื่องนี้
อืม
คำ คำที่เล่าให้ฟังเนาะ
อ่างั้นผู้เสียชีวิตก็เหมือนกันบางทีเราแค่เหมือนพยายามตะโกนบอกอะว่าเอ้ยวันนี้เราไปทำบุญมานะเราสบายใจมากเลย
อา
มานี่เนาะ
อืม
ถ้าเขาได้ยินเราอนุมานว่าเขาได้ยินเพราะมีคนที่มีกรรมสัมพันธ์กัน
อืม
เขาได้ยินเขาก็จะแบบอ่าลูกเรามีความสุขเงี้ยนะ
อืม
ดีจังเลยขออนุโมทนาบุญด้วย
อ
อืม
ยินดีที่คนอื่นทำได้ดีก็เป็นบุญชนิดหนึ่งเหมือนกัน
ืม อ๋อ
อืมก็ทำได้อืม
ก็แฮปปีเลย ครับ
แต่ก็บอกเพิ่มนิดนึงว่าเรื่องนี้ก็จริงเรื่องนี้ก็พูดบ่อยมากเนาะน่าจะหลายร้อยรอบเรื่องการทำบุญเจาะจงชื่อก็เหมือนกันก็แล้วแต่คือถามว่าเจาะจงได้ไหมก็ได้ไม่เจาะจง
อืม ๆ
ได้
ก็ได้แต่มันต้องมีต้นก่อนนะคือต้องมีบุญก่อนถ้าไม่มีบุญมีแต่ความคับข้องหมองใจก็คงไม่อยากจะเอาความขุ่นใจหรือคับข้องหมองใจส่งให้พ่อถูกไหม
อา อืม
อา
เราอยากเอาความสบายใจส่งให้พ่อ
อืม
ครับ
ความเข้มแข็งส่งให้พ่อ
อืม
อย่างนี้นะ <coughs> มากไปกว่านั้นก็คือว่าเวลาเราทำบุญเสร็จแล้วเนี่ยก็ถ้าเราถือเอาตามพุทธพจน์ก็บอกว่าการแผ่เมตตาแบบไม่มีประมาณเนี่ยดีที่สุดคือไม่จำเป็นต้องระบุเจาะจงอะไรใครยังไงเลยเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีบุญมีกรรมสัมพันธ์กับเราโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
เวลาเราลึกนึกอะไรดีๆทำบุญแล้วรู้สึกดีสบายใจเนี่ยมันก็จะมีความสัมพันธ์คือเขาจะได้รับหรือเขาจะรู้โดยธรรมชาติเอง
มีความเชื่อมโยงของธรรมชาติ
อยู่แล้ว
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปบอกเลยเขาก็ได้อยู่แล้ว
อ๋
อืม
เพราะมันบริสุทธิ์ดีด้วยอ่ะคือแผ่แบบไม่มีประมาณเราจะรู้สึกว่ามันเอ่อล้นออกไปแล้วเขาได้เอง
อ ครับ อืม รู้สึก
อันนี้คือ
อืม
ว่าแผ่แผ่ออกมาได้เยอะกว่าระบุชื่ออีก
ดีที่สุด อืม ใช่อันนี้คือดีที่สุดแต่มันทำไม่ได้ถ้าบางคนก็ทำไม่ได้เขาก็เลยต้องมีอุบายไงอุบายในการมีบทสวด
อา ครับ อ๋
อา
อ่าสัพเพ
อ
เพื่อให้ระลึกถึงได้
สัตตาเวราก็ระลึกถึงก็ได้บทสวดไม่พอบางทีก็ต้องใส่เพิ่มว่าระบุให้ใครมันจะ
ครับ อือ ๆๆ
อืม
ได้ใจให้มันโฟกัสจดจ่ออยู่กับอะไรสักอย่างได้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เสียหาย
โฟกัส อ๋อ ครับๆ
ละกัน
โอเค